โอ้โห วันนี้มีเรื่องมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะรู้ไหมว่าหลังจากที่น้องโอปอลเนี่ยได้ตำแหน่ง Miss World ประจำปี 2025 มีรุ่นพี่ Miss World ที่เคยชนะในแต่ละปีเนี่ยค่ะ เรียกว่ามา follow IG น้องโอปอลกันเพียบเลยนะคะ เป็นกระแสว่าตอนนี้เนี่ยไทยแลนด์เนี่ยโด่งดังจริงๆค่ะ และเพื่อนๆทราบไหมคะว่าตอนนี้เนี่ยมีคนแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับเวที Miss World เยอะมากๆ เขาบอกว่าคุณจูเลียมอเร่ที่เป็นเจ้าของเวที Miss World เนี่ยบอกว่าการที่จะเป็นผู้หญิงที่ได้มงกุฎ Miss World ไม่จำเป็นต้องใส่ชุดว่ายน้ำค่ะ ซึ่งเหตุผลเพราะว่าการประกวด Miss World เนี่ยเป็นการคัดเลือกสาวงามจากสิ่งที่โลกนั้นอยากฟัง ซึ่งนั่นก็คือเสียงจากสาวงามของแต่ละคนไม่จำเป็นจะต้องมาสวมใส่ชุดบิกินี่ ซึ่งวันนี้มาดูดราม่ากันหน่อยนะกันนะคะ หลังจากที่น้องโอปอลเนี่ยได้รับตำแหน่ง Miss World ในปีนี้ หลายๆ คนโดยเฉพาะในสื่อโซเชียลบอกว่ารู้สึกตกใจมากๆ หลังจากที่ตอนแรกเนี่ยในโซนเอเชีย หลายๆ คนก็มีการคาดการณ์เอาไว้ว่าคนที่มาแรงมากๆ ก็คืออนุดี Miss World ศรีลังกานี่แหละค่ะทำให้หลายๆ สื่อออกมาวิเคราะห์นะคะว่าในเมื่ออนุดีเนี่ยทั้งสวยทั้งเก่ง แต่ไม่รู้เลยว่านางเนี่ยไปตกรอบเพราะอะไร เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ เรียกว่ามีทัวร์ศรีลังกาเนี่ยไปลงที่กองแม่ Miss World กันเยอะมากๆเลยค่ะ โดยมีสื่อของศรีลังกานะคะได้ออกมาพูดถึงการประกวด Miss World ในรอบนี้ บอกว่าประเทศศรีลังกาไม่ได้เป็นที่รู้จักว่าเป็นประเทศนางงามศรีลังกาส่งนางงามไปทุกเวที แต่ความเป็นจริงก็คือเราไม่ประสบความสำเร็จ และพวกเธอก็ไม่ได้รับการสนับสนุนเท่าที่ควร โดยในปีนี้อยากจะสร้างประวัติศาสตร์ศรีลังกาได้เข้ารอบถึง 3 Fast Track ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ศรีลังกานั้นได้เข้ารอบ Fast Track ในการประกวด Miss World ซึ่งก่อนหน้านี้หากมีใครมาพูดว่านางงามศรีลังกาจะได้รับรางวัลรองอันดับ 1 Fast Track Multimedia ในเวทีที่เก่าแก่ที่สุดในโลกคงจะไม่เชื่อ แต่ว่าปีนี้ชาวศรีลังกาพยายามทำให้เรื่องนี้เป็นจริงขึ้นมาได้ ขอบคุณชาวศรีลังกาทุกคนสำหรับความรักและแรงสนับสนุน Miss World ศรีลังกาคงจะยืนอยู่ตรงนี้ไม่ได้ หากไม่มีคนศรีลังกาสนับสนุน อย่างที่เคยบอกไว้ว่าในรอบ Head to Head ประเทศศรีลังกาเป็นประเทศที่มีพื้นที่ทางภูมิศาสตร์เล็กๆเท่านั้น แต่หัวใจและจิตวิญญาณของชาวศรีลังกาไม่ได้เล็กตามขนาดพื้นที่ประเทศ เพราะฉะนั้นขอบคุณองค์กร Miss World สำหรับประสบการณ์ที่มีค่า และยินดีกับโอปอล Miss World Thailand ชัยชนะที่เธอคู่ควร ฉันรู้สึกมีความสุขจริงๆ ที่ได้ยืนอยู่บนเวทีเดียวกันกับผู้หญิงที่เป็นแรงบันดาลใจในการประกวดในครั้งนี้ มีคนมาวิเคราะห์นะคะบอกว่าถ้าเกิดว่าดูหลายๆคลิปตั้งแต่มีการประกวดมาเนี่ยในแต่ละกิจกรรมนะจะมีคะแนนเก็บตัวหมดเลย ซึ่งจริงๆเนี่ย Miss World ศรีลังกาอยู่ติดกับ Miss World Thailand ตลอดแทบจะทุกกิจกรรมเลยนะ แต่ว่าน้องโอปอลเนี่ยเธอจะสนใจกับสิ่งรอบข้างมากกว่า ส่วนศรีลังกาเธอจะสนใจแต่ตัวเอง และเธอมักจะชอบจ้องหน้าจอโทรศัพท์ ซึ่งนั่นแหละเหมือนกับว่าไม่มีองค์ประกอบทางด้านนางงามเพียงพอว่าหากเธอเป็นนางงามนั้น เธอจะต้องทำอะไรบ้าง บางคอมเมนต์เขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนในเวทีเตลังกานาก็คือน้องเนี่ยเหมือนกับว่ากดดันตัวเองมากเกินไป บางทีอาจจะดูมอง บางครั้งเนี่ยเจ้าของเวทีชอบนางงามที่รีแลกซ์ยิ้มเก่งแล้วก็มีออร่ายกตัวอย่างลองดูนางงามเลบานอน เธอเนี่ยดูผ่อนคลายตลอดเวลา แล้วก็พูดเก่งมากๆ และล่าสุดนะเรามาดูคลิปวิดีโอของน้องโอปอกันบ้างดีกว่า นี่ก็คือเป็นบรรยากาศเมื่อวานนะคะ หลังจากที่ได้รับมงกุฎเรียบร้อยแล้ว โอ้โห เรียกว่าทั้งสื่อทั้งบอดี้การ์ดมีคนรายล้อมน้องโอปอเนี่ยเพียบเลยค่ะ และอีกหนึ่งภาพความทรงจำที่แบบว่าไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือบรรยากาศการประกวด Miss World เรียกว่าได้ไปปรากฏที่ Times Square นิวยอร์กเลยค่ะ โอ้โห เรียกว่าเวที Miss World เนี่ยเป็นเวทีที่ทรงคุณค่ามากๆเลยนะคะ ต่างชาติเนี่ยให้ความสำคัญกับเวทีนี้ เรียกว่าเป็นมงกุฎที่ใครจะได้มาครอง คือจะต้องเป็นสาวงามที่เต็มไปด้วยความสามารถ เป็นเวทีคุณภาพที่แท้จริง โอ้โห เห็นแบบนี้แล้วดีใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็มาดูอีกคลิปหนึ่งค่ะ เป็นคลิปที่น้องโอปอลเนี่ยถูกนักข่าวอินเดียสัมภาษณ์นะคะ มีหลายๆคนบอกว่าวันนี้เนี่ยน้องโอปอลเธอดูสวยงามมากๆเลย เห็นชุดแล้วแบบน้ำตาไหลค่ะ เธอบอกว่าเป็นชุดที่ดูสวยงามมากๆ เธอสวมใส่ชุดนี้แล้วดูกริยาอ่อนหวาน เป็นการชนะแบบทรงคุณค่ามากๆ ไม่อยากจะคิดเลยว่าวันที่น้องโอปอลเนี่ยเริ่มออกงาน คงจะเป็นที่น่าภาคภูมิใจมากๆเลย แล้วก็วันนี้นะคะมีอีกคลิปวิดีโอนึงค่ะ จากคุณอินดี้บอกว่าหลังจากที่น้องโอปอลเนี่ยได้มงมาดูบรรยากาศกันนะคะ นี่คือลุคสบายๆของน้องโอปอลใส่ชุดสายเดี่ยวยาวเธอดูสวยมากๆเลยค่ะ ในบรรยากาศที่รีแลกซ์สุดๆ แล้วก็มาดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ เขาบอกว่านี่คือช่วงเวลาแห่งมิตรภาพน้องโอปอลกับเหล่าเพื่อนๆผู้เข้าร่วมประกวด Miss World ในช่วงท้ายของการประกวดค่ะ มียืนจับมือกันแล้วก็ร้องเพลงโยกตัวไปด้วยกันด้วยนะคะ น่ารักมากๆ บางคนบอกว่าน่าเสียดายจังเลย ว่าตอนที่ถ่ายทอดสดเนี่ยไม่ได้เห็นแบบนี้ พอประกาศปุ๊บมีเพื่อนๆสาวงามเนี่ยมารุมอยู่ใกล้ๆน้องโอปอลเพียบเลยค่ะ บางคนบอกว่าเอ็นดูสาวงามผู้เข้าประกวด Miss World Japan จังเลย ดูสิตัวเธอเนี่ยเล็กๆ ยืนอยู่ข้างๆ สูงแค่ไหล่น้องโอปอเลยอะแสดงว่าเธอตัวเล็กมากจริงๆ บางคนบอกว่านี่แหละเหมือนกับที่น้องโอปอเธอพูดเอง ว่าการที่มาประกวด Miss World ในครั้งนี้ ได้ทั้งมงกุฎได้ทั้งเพื่อน ได้ทั้งมิตรภาพ แบบนี้แหละไปอยู่ที่ไหนใครๆก็รัก บางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยนะ ที่เราเนี่ยได้ดูการประกวดเวที Miss World เป็นเวทีการประกวดที่ดูแล้วรู้สึกว่านางงามเนี่ยสวยสง่า มีความคิดทัศนคติดี เหมือนกับเป็นเวทีที่มีแต่พลังบวกจริง ๆ บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าลองสังเกตดูข้างๆสิ เพื่อนนางงามแต่ละคนเนี่ยมีแต่ยิ้มยินดีด้วยกับน้องโอปอ แล้วก็มีมิตรภาพที่สวยงาม โอ้โห เรียกว่าเป็นโมเมนต์ที่น่าภาคภูมิใจในฐานะคนไทยจริง ๆ และมาดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ คลิปนี้เห็นแล้วแบบโอ้โห สุดยอดเลย นอกจากลูกสาวน้องโอปอจะชนะการประกวดเป็นผู้ชนะเวที Miss World แล้ว คุณแม่ก็ไม่น้อยหน้าเลยค่ะ ดูสิคะในคลิปนี้เขาบอกว่านี่คือคุณแม่ของ Miss World มีหลายๆคนนะเข้ามาขอถ่ายรูปกับคุณแม่น้องโอปอเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ บางคนนะคะบอกว่าโอ้โห เราแบบอึ้งจริงๆ ผู้หญิงที่สวมชุดสีขาวเนี่ยบอกว่าขอบคุณที่สร้างผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลก บางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันชอบอ่ะ คุณแม่น้องโอปอเนี่ยใส่ชุดอินเดียมาด้วยนะ เรียกว่าเอาใจเจ้าภาพสุดๆ บางคนบอกว่าโอ้โห เห็นคุณแม่แล้วขอบอกชนะแบบไม่ค้านสายตาเลย คุณแม่ก็สวยลูกสาวก็สวย แต่ว่าณเวลานี้เหมือนกับคุณแม่จะฮอตกว่าลูกสาวอีกนะคะ ในคลิปเนี้ย และสำหรับคลิปนี้นะคะน่ารักมากๆเลยน้องโอปอเนี่ยยืนอยู่หน้าสุด แล้วก็ชวนเหล่าเพื่อนๆสาวงาม Miss World เดินมาด้วยกันค่ะ แล้วก็มีการประกาศด้วยนะคะ บอกว่าเหล่าสาวงามทุกๆคนมาพบกันอีกครั้งในการประกวด Miss World ครั้งที่ 73 ในปีถัดไป บางคอมเมนต์นะบอกว่าเออเห็นบรรยากาศเนี้ยเหมือนกับว่าเป็นการประกวด Miss World ที่พอการแข่งขันเสร็จเรียบร้อย เป็นเวทีที่ดูสงบไม่มีดราม่าอะไรเลย แต่ละคนเนี่ยผู้คนก็เป็นมิตร ไม่เหมือนกับเวทีอื่นเลยอะหากเป็นเวทีระดับล่างนะ ชอบด่าทะเลาะตบตี บางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าเป็นเวทีที่เพื่อนๆนางงามเนี่ยน่ารักจริงๆ แล้วก็เหมือนกับแต่ละคนเนี่ยเป็นสาวงามที่มีจิตใจดี เหมือนกับมีชีวิตเดินอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์เลย บางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าเป็นเวทีที่ดูแล้วมีความสุขมาก นางงามรักกันจริงๆ กอดกันให้กำลังใจ แล้วก็ยินดีตอนที่เพื่อนนางงามเข้ารอบ แสดงถึงมิตรภาพของเวทีการประกวดนี้จริง ๆ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ เห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วมีความรู้สึกยังไงบ้าง อย่าลืมมาร่วมกันคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ มั่นใจเลยว่าสำหรับการประกวด Miss World ในปีถัดไป จะต้องมีคนไทยเนี่ยติดตามดูเยอะมากๆอย่างแน่นอน